ปกบัวมนตัวนี้สวยมากค่ะใช้ได้คือการสร้าง คือสวยค่ะคือมีแต่คนบอกค่ะว่าปกนี้สร้างแล้ว คือ ใส่แล้วสวยค่ะ นี่ค่ะคือการวิธีทำวันนี้จะจะเอาวิธีทำมาให้ดูเลยนะคะวันนี้ เราสร้างแพทเทิร์นไว้แล้วค่ะ ปิดเกล็ดไหลเลยนะคะปิดไหลเลยค่ะเอาไหลมาต่อกันเลยค่ะวันนี้ ต่อกันเลยนะคะเราปรับไหลเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดสกอตเทปค่ะ จะให้ดูวิธีการวาดคอนะคะวันนี้ การวาดคอที่เราต้องวาดคือ เป็นคอปกบัวมน การเข้าคอการปิดคอค่ะ ปิดคอหนึ่งเซนค่ะ ปิดได้เลยค่ะปิดได้เลย ปิดคอค่ะหนึ่งเซน การวาดคอนะคะ ปกบัวมน การเข้าคอ สองเซนครึ่งออกหนึ่งเซน คอหน้าลงแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ว่าคอหน้าจะลงประมาณกี่เซนเราขอลงประมาณสี่เซนแค่นั้นนะคะคอหน้า มันจะเป็นแบบคอกลมค่ะเป็นแบบคอกลม คอหลัง ลงหนึ่งเซนวาดเลยค่ะวาดเป็นคอเลยค่ะตามนี้ค่ะเป็นคอกลมนี้ได้เลยค่ะ วาดได้เลยค่ะตรงนี้ลงหนึ่งเซนค่ะ วาดได้เลยค่ะ เป็นคอกลมค่ะ แต่กลมแบบมนนะคะ การวาดคอเป็นคอกลมได้เลยค่ะวาดคอ คอกลมเลยค่ะนี่ค่ะเส้นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เราวาดมา เส้นนี้เลยค่ะ คอหลังประมาณความใหญ่ประมาณหกเซนครึ่งค่ะ ออกตรงช่วงนี้สี่เซน วาดคอได้เลยค่ะ วาดคอ คอนี้เราก็วาดมามนได้เลยค่ะตอนนี้ วาดเป็นคอมนได้เลยค่ะตามนี้ตามเส้นนี้ได้เลยค่ะวาดคอ ตอนนี้นะคะเราปิดเกล็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว เราหากระดาษเลยค่ะ หากระดาษมากิ้งคอนี่ออกมาเลยค่ะกิ้งคอ กิ้งคอเป็นปกบัวมนออกมาเลยนะคะ กิ้งเลยค่ะเส้นที่หนึ่ง กลิ้งตามเส้นคอนี้เลยค่ะ ตามคอปกบัวมนนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาวาดตามเส้นกลิ้งนะคะที่เรากลิ้งออกมาค่ะเพราะเราจะเอามาแยกค่ะตามเส้นกลิ้งเลยค่ะ ตามเส้นกลิ้งที่เราเอามาเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่เรากลิ้งออกมาแล้วค่ะเราจะเอามาตัดแยกนะคะตรงนี้ ตีเส้นตามนี้ได้เลยค่ะตรงนี้หนึ่งเซนตัวนี้สองเซนครึ่ง ตัวนี้หนึ่งเซนตัวนี้สองเซนครึ่ง ตัวนี้หนึ่งเซน ตัวนี้สองเซนครึ่ง ค่ะเราก็วัดตัวคอจริงได้เลยนะคะเราเอามาตัดแยก เราวัดตัวคอจริงค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวคอจริงวันนี้คอจริงนี่ค่ะที่เส้นคอจริงวันนี้ รอบคอได้ยี่สิบสี่ค่ะ นี่ค่ะตามที่เราวาดกันเลยนะคะแล้วเราก็ตัดตามเส้นนี้เลยค่ะที่ที่เรา ขีดเส้นค่ะที่เราจะตัดแยก เป็นปกบัวมนค่ะตัวนี้จะเป็นปกบัวมนตัดแยกนะคะไม่ใช่ปกบัวมนในตัวค่ะ ตัวนี้ถ้าตัดแยกแล้วจะสวยค่ะคือจะโอบคอดี เนี่ยค่ะเราวัดคอจริงได้ เราต้องแยกให้ได้เข้ากับคอจริงที่เราสร้างค่ะแยกตรงนี้ค่ะประมาณ แยกละครึ่งเซนค่ะ จะได้ปกออกมาค่ะประมาณนี้ แล้วเราก็ติดสกอตเทปเลยนะคะ ติดเลยค่ะ ติดสกอตเทปเลยนะคะ นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ คอปกตามที่เราต้องการ นี่ค่ะ เราวาดเลยค่ะวาดตรงนี้แต่งแต่งปกใหม่ตรงนี้ให้เป็นเส้นฉากนะคะวาดค่ะวาดเป็นคอปกลงมา เนี่ยค่ะ ให้คอปกลงมาได้สวยนะคะตรงนี้ตีเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นเลยค่ะตั้งฉาก คอหลังค่ะประมาณหกเซนครึ่ง ช่วงตรงนี้ตรงคอปกประมาณสักเจ็ดแปดเซนค่ะตรงนี้ แล้วเราก็วาดได้เลยค่ะวาด วาดมาตามเส้นคอปกนี้เลยค่ะวาดให้สวยวาดให้สวย ตามโค้งมนได้เลยค่ะ คอปกโค้งมน นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ ตัดตามรูปคอเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะคล้องคอมนสวยมาก เราก็จะเอามาใส่ตามตามปกเลยค่ะ ตามคอค่ะตามคอที่เราวาดไว้ เนี่ยค่ะเราก็จะมาใส่ตามนี้ ตามคอจริงค่ะตามคอจริงก็โค้งให้ได้ค่ะว่าเราจะโค้งให้ได้ประมาณนี้ค่ะโค้งค่ะโค้ง เราได้คอปกแล้วนะคะคอปกบัวมน วันนี้เราได้คอปกบัวมนแล้วค่ะ ตรงตรงนี้ค่ะเส้นกระดุมค่ะเราต้องมีเส้นกระดุมด้วยคือเราจะเข้าปกตรงจุดนี้นะคะ แล้วเราก็วาดรักแร้ให้ได้เลยค่ะวาดรักแร้ให้ได้ ตัวนี้ เราจะเป็นเกล็ด เป็น เกล็ดโค้งคัดใต้อกนะคะ ข้างขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ตัวนี้โดยประมาณแล้วเราจะเข้าได้ประมาณสักเซนครึ่งนะคะ คนนี้เอวใหญ่ค่ะ วาดเลยค่ะ วาดโค้งได้ตาม รูปแบบได้เลยค่ะวาดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดเกล็ดตัวนี้จะได้เซนครึ่งนะคะ เซนครึ่ง คอปก ตรงจุดอกเราลงประมาณหนึ่งเซน โค้งเลยค่ะตรงนี้คัดอกนะคะเราจะคัดอกตั้งแต่ตรงจุดจุดบ่าหน้าเลยนะคะ แล้วเราก็โค้งมานี่เลยค่ะตามเกล็ดเส้นเอว นี่ค่ะโค้งได้เลย สะโพกตรงจุดนี้ขึ้นห้าเซนแล้วเราก็ตีเป็นเกล็ดมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เกล็ดได้เลย ตอนนี้เราโค้งเลยค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้เราจะมีชิ้นหลัง เข้าหนึ่งเซนค่ะข้างหลังจะมีเป็นต่อต่อข้างหลังค่ะต่อข้างหลังเราก็ตีได้เลยค่ะตีได้เลย ข้างขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ได้เลยค่ะ ข้างเข้าเซนครึ่งค่ะ ที่เราวัดได้ไซส์ของคนนี้ วาดเลยค่ะ เกล็ดตัวนี้แบ่งครึ่งค่ะยี่สิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดนะคะ ได้สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะ ตีเส้นตรงเลยค่ะ ขึ้นสองเซนนะคะ เกล็ดตัวนี้ได้เซนครึ่ง ตีเลยค่ะตีเลยค่ะ ตรงนี้ขึ้นจากสะโพกใหญ่ห้าเซน นี่ค่ะ ตีเลยนะคะ การวาดโค้งเราโค้งบาหลังต้องโค้งจากจุดบาหลังเลยค่ะตีโค้งเลยค่ะวาดค่ะ วาดโค้งมาเลยค่ะเป็นเกล็ดหลังค่ะตัวนี้เป็นเกล็ดหลัง เป็นเกล็ดโค้งค่ะเกล็ดโค้งเราจะวาดเลยนะคะตัวนี้ วาดเป็นเกล็ดโค้งเลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ หลักแร้วาดตามแบบได้เลยค่ะ นี่ค่ะคือการทำเกล็ดโค้งชิ้นหลัง ชิ้นหน้า เราตัดตามรูปแบบนี้เลยเลยค่ะเราโค้งชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้ว ตรงเกล็ดตรงเกล็ดนี้เราต้องล้นประมาณหนึ่งเซนนะคะ จะทำไม่ให้อกลอยค่ะ นี่ค่ะนี่คือเส้นจริงค่ะ เส้นจริง คอปกค่ะเส้นนี้ที่เราจะสร้างที่เราจะตัดเป็นคอปกบัวมนนะคะตัวนี้ ค่ะ วันนี้ก็คือการสร้างปกบัวมนตัวนี้คือเสร็จแล้วค่ะปกบัวมนแบบง่ายๆ